บัดนี้ ทุติยภาคเบื้องสิเว้าเรื่องหิมพานต์ตอนนงคานผุสดีสิล่วงลงภายใต้ เกิดมาในภูมิเพื่อนชมพูมนุษย์โลกโชคสวรรค์ทรงให้ก็เลยได้ดังพระพร จังว่าแก้วกำก่อนมัทราชายา เป็นมารดาของนางประสูติมางามเยี่ยม เตรียมดังผลแปลงปันสาวสวรรค์กำเกิงเพิ่งประเทศเขตแคว้นแดนใต้กษาเสียง ลือกันจนเป่งเป่งไผสิเปรียบเสมอเหมือนงามดังเดือนวันเพ็ญเลิศวิไลในลางส่องดวงตางามเยี่ยมองค์พระผู้ขาดกองจังว่าคิ้วขาดคองงามโกโจกอมกัน นะวรกายดังสร้างป่านฝีมือเอกบรรจงงามละหงทรงสวยสะอาดองค์ทรงกุม พินโยการเจริญเกิน16 ปีก็ได้ครัวกับสนชัยที่ราชเจ้าองค์เงาเชตุดร ของสีพี่บ่เดือดร้อนสนุกใจท่านของสมใจปองมโนนึกดังพระพรว่อนไหว ตอนนั้นอินทาไทยเชิญองค์โพธิลานสันดุสิตน้องเงานกมาเข้าสู่พระคัน10 เดือนใกล้ประสูตินานนางประพาสชมนคร ไปถึงตอนกลางทางเกิดประชวนคันกา บอนชุมชนชาวคานางพญาเลยประสวดแสนประเสริฐลูกน้อยงามลอยดังเชียน งามบ่มีบอนเปื่อนพ่อปั่นเสียนในเต่าเกศาดำคือเท้า ยอดพระคุณบุญลุน คนทั้งหลายแซ่สองสาธุการย่อเยินงำฉลองคือเขื่อนไปก็ชื่นลงอุลาม พวกที่มาจากฟ้าได้เกิดร่วมวันเดียวกันบริวารทั้งหลายก็เกิดวันเดียวได้ ขนานนามมาก่อนไทยว่าสันดอนพระยาเวน เหตุที่เกิดตอกพ่อคามพระนามนี้ จางแม่นสมนันละนา สัทธา อีกอันหนึ่งสร้างตนปัจจัยนาคนาคีนก็เกิดเป็นมงคลห่วมพระองค์วันนั้นนะอาสจันข้าวนี้บารมีล้นกระหม่อมพ้นนิกรลังล้อมออกมาสู่เสื่อนสุม สมแล้วละบารมีที่ก่อไว้แสนชาติมหากาบนับว่าบุญสมภารมากมหาศาลล้น บำเพ็ญตนออกจนลาชาติสิมากะมุมเองสมมนุมาตแมงแห่งสร้างส่วนพลาม องค์พระเวทแก่การสมควรครอบครองปางพระบิดาบ่ไหลวาง แต่งมเหสีซ้อน ชมมังอ่อนมัดสีลามเป็นชายาเนื้อคู่อภิเษกอยู่รวมดอกเคียงข้างพังเผา กะจึงได้ลูกเจ้าชาลีลาดและกันหาสองดารางามงอนสาดงทรงโกหอม ดวงมนุพระองค์ท่านอยากทำทานแจกวานสั่งลงทานหกแห่งไว้ก็หวังให้ไพรนิกรนะแจกหมู่ชนผู้เดือดร้อนพูดอยากหิวโหยพระองค์โปรยทำทาน สู่ประการกวนเกือง เดียวเหลือคนยองสาธุการย่อยืนทั้งเมืองนี้เมืองอื่นสู้สลอนยกนิ้วเข้ามาไหวยืนถวาย กล่าวถึงกรุงเขตค่ายดอกกำฝ่ายเมืองกะลึงทุกข้าวถึงหายนะได้ทุกทนเพราะฝนแรง เกิดกันดานดินแห้งเกิดข้าวยากหมากแพงฝนแรงแห้งไงภัยพิบัติพัดพอไตเทียมกันส่วนลาย พรามแปดคนก็จึงย้ายตามคำสั่งพระราชา นำสันตรามาทูลเพิ่มบุญพระองค์ท่าน ขอไพศาลไปไว้เมืองกะลึงให้ฝนลังพระเวทฟังอุดบ่ได้ก็เลยให้ทอดถาม เกิดพิษใจลูกบ้านบางท่านผู้หัวแข็งหัวรุนแรงยงอยู่ไอ้หมู่คนได้สนแทง เมืองเสียเพบ้านเสียลมเสียงข้าลมร้องประกาศญาติพี่น้องให้ต่อต้านพระญาทานให้ไล่หนี จวมกับกำเก้าเกียองค์พระเวทกระทำมา โอ้ย ถูกประชาลงทันในไรนี้เมืองบาน องค์พระราชทานสนใจกับพร้อมไพ ว่าพระเวสจันไลท่านของกลางสั่งตอน คอนกะหอม ดาพระจันทร์นันละนาง สาธา โอ้ย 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 น้อง กล่าวถึงพระเวทานผู้ที่ลาดจอมศรีก็ยินดียอมรับบ่หวั่นไหวก็ใจแป้ว ด้วยว่าทุกลุงแล้วได้ทำทานบริจาคหากมันผิดจังสี่สิทนสู้แต่ผู้เดียวใจเสื่อนสดบ่คดเลี้ยวตรงแบบนี้บ่ทรงโกรธปวงประชาบุญพลาก็คงมีตอบสนองวันนา นี่ละนาเพิ่นว่าทำดีไว้ตั้งพันที่ห้อยเถื่อทำสัวเพียงดำขังกะความกังฝ่ายดี เราทำทานจังสีบ่เห็นส่วนได้นา สั่งเสียหาว่าเราผิดนั้นสัวซ้ำยามนาน วาสนากูเอ๋ยบ่เคยเห็นกันได้จวบจังแม่นลูกลุ่มนี้กติตั้งดอกต่างกัน ผู้จังหนึ่งว่านั้นก็เห็นสัวเป็นดีหลายคตินานาต่างกันพันลอย จังว่าตัวของคอยว่าทำดีบ่ย่อย้อนหากผิดใจราษฎรเรายังหลายเทื่อนี้สิขอสู่ต่อกรรม ทำดีเห็นน้อยไว้บ่ว่าดีก็ตามสร้างทำสัวสุดสิกล่าวอ้างว่าดีนั้นก็สั่งเขา ก่อนที่พระเวทเจ้าสิจรจากลาหนีเลยไปหานางมัทสีสิบอกลาจาแจ้ง มันเสีย พี่สิแยงไปเขาผู้เขาดันป่าพี่สิลาลงแจ้งไก่ข้างห่างสมอน ขอให้แก้วกำก่อนพร้อมลาดบุตรธิดาคือชาลีกันนายอยู่วังเวียงกวาง ปวงประชาเขา ล้มสั่งขับไล่เหตุว่าพี่นี่ได้ท่านสร้างกุมิงเมือง พระเจ้าพอสามเรื่องก็เครื่องโกรธดอมเขาเมาว่าผิดของเมืองจึงไล่หนีให้ไกลบ้าน ก่อยนุ่งขันลาเนาพลายาอ่อนแหงพี่สิกลับมาแองบัดเมื่อกำขาดเสียนสิขึ้นของจะอวยหา อยู่ดีเนื้อ น้องลายอดสง่าจอมขวาน กำไผ่มันนางเอ๋ยต่างกันทำไว้สองดวงใจบุตรตาลาเพียงควันตายเลี้ยงมา อันความดีความงามเจ้าก็พร้อมอยู่แล้วให้สอนลาลูกเฮา ปู่กับย่าพี่ก็ขอฝากเจ้าให้เพียรพำดูแล ฟังกระแสคำอวนมอมพระนางให้จำไว้ หากมีราชาไทยเมืองใดก็ตามสร้างมักหูบน้องมัดศิลาสิเจ้าขอ เจ้าอย่าได้คิดถอนว่าพี่สิหึงหวง เมื่อทั้งปวงสายสัมพันธ์ขาดกันแต่วันนี้สัมพันธ์มีเอาไว้ในใจแต่กำฝ่ายนางเอ๋ย ส่วนสัมพันธ์ทางกายอายและนางขาดแล้วให้เอาซ่อนกอมสอง พี่ขอสั่งนาดน้องให้เน่านางปรังเสียง สมบัตินี้พอเพียงบ่ได้เครื่องขมอน เพียสิจอนไล่ลามถึงเข้ากำจอมต้องห่างพี่ก็บ่อยากห่างนาง ก็บ่อยากแห่คือเสียได้ เจ้าห่างกันนั่นดอกนา มันเสีย ข้าวข้างนานมันสีนาดได้ฟังไข่น้ำตาไหลเลียนลงอาบปรางนางแก้ว ย่อพระก่อนทุนเก่าพระสามีสิแจ้งไขคดีบอกแจ้งแถลงขอต่อกัน ว่าพี่ อายยาว่าจังสามสิจอนจากนี้ไกล น้องบ่ไหลองค์วนส่วนสิตามไปด้วย ถึงข้าวสวยมาแล้วแนวใดใดบ่ได้วันเสือว่าผัวเมียกันสุขทุกยอมรับได้สันตัวอายจังแม่นของ พี่สิไปน้องอยู่โดดเดียวเอกาจากเมืองมาอยู่น้ำผัวดอกเพิงพาใส่ซ้อน เข้าทุกจนสิมาทิมแก้มวงวานบ้านผู้ยาสิก้มหน้าก้มตาเบิ่งผู้ใดจังสิได้เขาสิเย้ยเอ่ยแถลง ยามผัวไปเป็นแห่งเมียสิแต่งเป็นกาชาวพระราสิหัวเราะดอกย่อยันฟันมาง อยู่ในปางต้องตายเมียนสูญชีวิตหอดที รู้ตนน้องแน่คุณพี่ขั้นแม่นางอยู่เพียงมีแท้แต่สิตาย ชีวิตนี้มอบแก่ แล้วแต่พี่สิบัญชา ขออาสาติดตามทุกกะยอมสิทนกัน ผัวเมียกันบ่ผิดต้องยังปองดองสิห่างยาจังได้น้อยตายสายังเสียไข้กลัวอย่างทนกันเจ้าคืนคุ้ม นางมาซื้อกราบกลมฟ้าพระบาทพระสามี นางยินดีสลาวสุขสิเที่ยวดงดอมไม้ หมายว่าจนสิทนโศไปน้ำกันในโลกสาตายกับข้าวเน่ากับขาป่ากันไปบ่ได้มัดสิให้อินหอย พร้อมทั้งสองลูกน้อยบ่ให้จากกันไป ปองพระไทยสิเดินดงสีพระองค์กษัตริย์ไทย ตกลงใจให้ไปพร้อมดอมกันทั้งลูกอ่อนหิมพานต์ก็จบตอนพันละนาป่าไม่มัดเสียได้กลางทะแลง134พระคาถาศาสดาพ้นเก้าแจ้งตรัสเทศนาสอน อยู่ที่ก่อนเสาพักไว้แต่พอเพียงน้อย จบพระที่ทะแลงถอยนิธิตาไว้นี่ก่อนหิมพานต์จบตอนเอวังลุง พักเรื่องเสียงแหลม เสียเว ลง นานดอกน้ำ สันทานอยู่